ซ้ายเลยนะเบี่ยงซ้ายเลยนะไม่ก็เลยเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายหลังด้วย
ที่ขอเก้าอี้รองขาได้ไหม
ได้เลยครับลองได้เลย
มันหย่อนนานๆแล้วมันเป็นไฟช็อตอยู่ตรงขาเราไม่ไหวแล้วค่ะ
อ่ะตัวนี้อ๋อ
เตรียมเก้าอี้ก่อน
เก้าอี้มีอ่ะเอาตัวนั้นก่อนเอาตัวนั้นมีอ่ะเก้าอี้มีนะตรงนี้อ่ะโอเค
ทำแรงไม่ได้ก็เจ็บ
ปวดที่แผลค่ะ
เอาเก้าอี้รองเหมือนเดิม
อ่ะเอาให้เขานั่งสบาย
ลองได้ใช่ไหมคะ
ใช่เอาให้นั่งสบายนึกหน้าท่านได้ประกันออกเลยจงใจฉ้อโกงบริษัท
ว่าทำไมเราถึงต้องได้ตัดมันเป็นอะไรข้างซ้ายข้างขวา
ที่มันยัดให้เราเห็น5
WD 5ค่ะ
25
แล้วก็ไอ้ KPI 3
เลื่อยยนต์น่ะตัดขาเธอขาดสองข้าง
แล้วแผลเรามันก็ลุ่งลิ่ง แล้วขยับ
ไปแล้วเหรอแบบนี้
เข้าไปแจ้งความแล้วก็
พาไปเลยใช่ไหม
พาไปเลย
ตามกันไปเลยก็ได้
แล้วเดี๋ยวตอน
ขนาดนี้
ไม่ใช่ว่าไม่มีรายได้
จะไปช่วงก่อนเที่ยงหรือจะไปตอนบ่าย
ค่ะได้
เย็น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 
อยู่ที่ร้าน
เย็นเย็น
ในวันเดียวกันใช่ค่ะ
จะได้ ทบทวน
จากมาลงกับบริษัทอื่นตอนสมัครค่ะ
ไปนะครับ อย่างแรกเลยเหตุผลที่บริษัทประกันปฏิเสธการจ่าย มันอ้างว่าเธอทำประกันหลายที่ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ เราทำงานมาเราเจอแบบนี้ทุกปี คือประกันนะเวลาคุณไปซื้ออ่ะคุณซื้อได้หมดแต่ถึงเวลาคุณเคลมเนี่ยมันเคลมยากเคลมเย็น แล้วบางกรณี ผมผิดเหรอเขาผิดหรือเปล่าที่เขาต้องซื้อประกันหลายเจ้ามีใครไหมครับที่เคยซื้อประกันหลายเจ้าแล้วคุณรู้ไหมว่า ผมเคยคุยกับบริษัทประกันที่เป็น ผู้บริหารบางเจ้านะเขาบอกว่าถ้าลูกค้าทำประกันหลายเจ้าแล้วต้องเคลม เขาจะสันนิษฐานหรือสงสัยไว้ก่อนว่าลูกค้าเนี่ย จงใจที่จะก่อเรื่องเพื่อเอาประกัน มันเลยกลายเป็นที่มาของการปฏิเสธแต่ผมว่าแบบนี้มันไม่แฟร์ เขาทำประกันเขาควรมีสิทธิ์ได้ไหม มีใครบ้าง อยากตัดขาตัวเองสองข้าง มันมีเหรออย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองถามเขาดู
ประกันค่ะ
แล้วมาตัดสินใจซื้อประกันเมื่อ
เท้าความก่อนนะคะหนูซื้อประกันของบริษัทแห่งหนึ่งมาแล้วเป็นประกันสุขภาพมา5 ปี ในทุกๆปีตั้งแต่ซื้อประกันมาหนูใช้ประกันเนี่ยทุกปีเลย
ประกันที่เราซื้อสุขภาพมาตัวนั้นมันทำอะไรได้คือรักษา
รักษาสุขภาพค่ะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเราได้ทุกอย่างเป็นประกันเหมาจ่าย
เคลมกรณีทุพพลภาพได้ไหม
ไม่ค่ะ
รักษาอย่างเดียว
รักษาอย่างเดียวแล้วก็กรณีเสียชีวิตอย่างเดียวค่ะ
โอเคแล้วต่อมา
ต่อมา ในปีนี้ค่ะหนูเลยมาทำประกันสุขภาพเพิ่มเติมเข้าไปแต่ไม่มีบริษัทไหนให้ทำ
ทำไม
เขามองว่าหนูเคลมบ่อย เคลมบ่อยแล้วเคลมบ่อยจริงๆค่ะหนูเข้าโรงพยาบาลทุกเดือนเนื่องด้วยโรคกระเพาะแล้วก็ อักเสบ
อ๋อก็เลยซื้อสุขภาพไม่ได้
ลำไส้อักเสบซื้อสุขภาพไม่ได้แล้วค่ะ
อ่า ยังไงต่อ
ซื้อประกันสุขภาพไม่ได้หนูก็เลยคิดว่าหนูต้องถ้าไม่มีประกันสุขภาพหนูต้องมีประกันใดประกันหนึ่ง ไว้ให้ลูกเพราะว่าลูกหนูยังเล็กอยู่ หนูมีลูกสาวสองคนค่ะ3 ขวบกับ5 ขวบ
ก็เลยซื้อไว้แล้วก็
ใช่ค่ะ
ซื้อเมื่อไหร่
ซื้อประกันอุบัติเหตุวันที่24ค่ะ2ตัว
24 เดือน
24เดือนเมษาปี67นี้ค่ะ
พี่หน่วยมีปากกา ประเด็นที่ผมก็อยากรู้ว่าทำไมคุณซื้อประกันหลายเจ้าด้วยอันนี้
จะเอาบอร์ดไหม
ได้ค่ะ
คุณจะต้องอธิบายหน่อยเพราะว่ามันเป็นประเด็นเหมือนกัน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ในเดือนเมษาคุณซื้อประกันของ เมืองไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมืองไทยเจ้า ประกันแรก
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งค่ะต่อมาก็เป็นบริษัทที่หนูทำประกันสุขภาพอยู่แล้ว
หนึ่งเจ้า 24 เมษาคุณเอาของเมืองไทยหนึ่งเจ้าต่อมา
24 เมษาเหมือนกันซื้อที่เซ็นทรัลเหมือนกันเป็นของบริษัท FWD
อันนี้เป็นประกัน
อุบัติเหตุค่ะเพราะว่าไม่สามารถทำกับ
อุบัติเหตุ
FWD ได้อีกแล้วเรื่องสุขภาพ
เจ้าโอเคคือเจ้าที่สอง
ใช่ค่ะ
ต่อมามีอีกเจ้าไหมหรือมีแค่นี้
มีค่ะหลังจากซื้อเมืองไทยมาน่าจะ4-5 วัน ห่างกันหนูมาซื้อของ KPI อย่างที่เรียกว่ากรุงไทยพาณิชย์ซึ่งเป็นของธนาคารกรุงไทย
อืม เป็นเจ้าที่สาม
และ ใช่ค่ะแล้วก็ AIA ในวันที่3 พฤษภา
AIA เจ้าที่สี่
ใช่ค่ะ
อ่ะ
และอีก2อันก็คือเปิดบัญชีปกติแล้วพนักงานแนะนำให้ทำบัตร
แถมประ
ATM ที่มีประกันภัย
ธนาคารเหรอ
กรุงไทยออมสินค่ะสองตัว
กรุงไทยกับออมสินก็เลยได้ประกันของกรุงไทยกับออมสินมาอีก
ใช่ค่ะ ค่ะที่อยู่ในบัตร ATM ไว้กดตังค์
อ๋
ค่ะ
เป็นพ่วงแถมมาให้
อ
ที่พ่วงแถวที่พ่วงมาให้ที่เราต้องจ่าย
อย่างนี้
อืม
1,599 บาทต่อปี
เออจริง
หัก 3 รอบค่ะ
บัตรที่ดีที่สุดบัตรเป็นขอบทองครับ
เป็นบัตรขอบทองที่พนักงานแนะนำ
เขาจะ
เอามาบ้างไหม
เชียร์ให้ทำเอามาค่ะ
เออหยิบมาให้พี่ดูด้วยเจ้าที่มันได้มาพร้อมบัตร
เปิดบัญชี
เปิดบัญชีแล้วได้มาพร้อมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็แม่
สองเจ้านี้เป็นบริษัทเดียวกันแต่ว่าต่างธนาคาร
โอเคสองเจ้าหลังอะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะซื้อเปิดบัญชีพ่วงประกันก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
มีเหตุการณ์
ธนาคารแห่งประเทศไทย
ที่ก่อนที่จะซื้ออุบัติเหตุครับ
อ่า
แชร์ไปบ้าง
ตอนแรกก่อนที่หนูจะซื้อประกันอุบัติเหตุมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกตระหนักว่าชีวิตหนูสำคัญ
อืม
เพราะหนูมีลูกเล็กอยู่ข้างหลัง
อืม
คือหนูไปซื้อของเข้าร้านค่ะไปซื้อของเข้าร้านที่วิทยาพันธ์แล้วก็แมคโครอุดรเรานี่แหละค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ขับรถกลับบ้านพอหนูไปถึงบ้านเลื่อม บ้านเลื่อมทางที่จะผ่านไปที่ร้านเราหนูขับต่อจากรถที่เขาขนหลังคาสังกะสี
อืม
แล้วยาวๆนะคะแล้วสังกะสีเขาร่วงลงมาต่อหน้าต่อตาแล้วหนูหักหลบหักออกขวาซึ่งตอนนั้นดีที่ไม่มีรถสวนเลนมา
อ๋อ อืม
หนูหักหลบแล้วสังกะสีเขาก็กระจายเต็มพื้นซึ่งหนูตกใจมากเพราะว่าถ้าหนูหักหลบไม่ทันสังกะสีเขาอ่ะมันอยู่สูงอ่ะมันต้องปลิวเข้ามาที่กระจกอ่ะแล้วเสียบหนูแน่เลย
อืม
หนูเลยสั่นค่ะสั่นมากตกใจจอดรถโทรหาสามี ว่าหนูเจอเหตุการณ์แบบนี้มานะสามีก็เลยว่าค่อยๆขับรถกลับร้านแล้วค่อยมาเล่าที่ร้านประมาณนี้นะคะ หนูก็เลยพอวันเสาร์วันอาทิตย์หนูไปทานข้าวชวนลูกไปเล่นที่เซ็นทรัลหนูก็เลยทำประกันเลย
มีทุกอันมีหมดเลยไหม ซื้อประกันมา
มาซื้อประกันเพราะว่าหนูที่หนูซื้อหลายบริษัทเพราะว่า
อืม แล้วตอนซื้อประกันน่ะ
ค่ะ
ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องเหรอ
ตอนที่หนูซื้อประกันคือหนูไม่รู้ว่าเจ้าไหนจะอนุมัติ
อืม
หนูไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเพราะมันมีทั้งเจ้าที่ผ่านแล้วก็ไม่ผ่าน ของประกันนะคะ
อันนั้นประกันสุขภาพ
ไม่ค่ะเป็นประกันอุบัติเหตุที่เขาบอกว่าเสียชีวิตทุกกรณี
ประกัน
บางทีมัน
เออ
ก็ไม่ผ่าน
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวทีละคน
จะพ่วงสุขภาพ
ค่ะ
เนาะทีละคนอะ ทีนี้พอซื้อมาแล้ว
ค่ะ
เราตั้งใจให้มันเกิดเหตุเหรอ
ว่าหนูพูดจริงเลยนะคะเอาความจริงเลยนะ
ยกมือทิ้งไว้เลยก็ได้พี่รู้ว่าเดี๋ยวบริษัทประกันดูเอา
<laughs> ได้ค่ะ
คือวันเนี้ยดูอาจจะดูแบบไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้เครียดแต่จริงๆมันก็คงไม่ใช่อย่างนี้
ค่ะ ปวดทรมานกับที่แผลแล้วก็หนูเสียใจที่หนูเป็นคนที่ขับรถไปส่งลูกโรงเรียนทุกวัน
อืม
หนูขับรถไปซื้อของเข้าร้านวันเว้นวันหนูไม่สามารถทำได้แล้วแล้วหนูมานั่งร้องไห้ว่าทำไมต้องเป็นฉันที่เป็นคนพิการ หนูแบบเครียดมากค่ะ
พี่ว่านะเดี๋ยวไปด้วยความที่ว่าเรามีประกัน6ฉบับใครๆต้องถามแน่นอนว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจต้องขอโทษที่คำถามมันแรงนะ
ตั้ง ได้ค่ะถามได้ค่ะ
ตั้งใจตัดขาตัวเองเอาประกันหรือเปล่า
ถ้าหนูตั้งใจหนูตอบตรงนี้เลยค่ะถ้าหนูตั้งใจตัดขาตัวเองเอาประกันหนูจะทำประกันไว้สัก200 ล้านเพื่อที่หนูจะสบายทั้งชาติเลยหนูจะไม่ทำงานอีกเลยหนูจะไม่ทำไว้แค่นี้หรือจะซื้อไว้แค่นี้ แล้วพี่คิดดูว่าหนูมีลูกน้อยถ้าหนูตั้งใจแล้วเกิดมันเสียชีวิตขึ้นมาหนูไม่ได้อยู่กับลูกหนูเลย หนูรักลูกหนูมากหนูอยากอยู่กับลูกหนูไปนานๆชีวิตครอบครัวของเราลงตัวแล้วมีการมีงานทำมีลูกมีครอบครัวมีบ้านให้อยู่นอกนั้นหนูไม่สรรหาหรือว่าไม่อยากทำอะไรอีกแล้วชีวิตหนูลงตัวแล้วตอนนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่หนูจะต้องมาทำเพื่อที่จะเอาประกันแล้วก็ไม่ได้อยากเป็นคนพิการแบบนี้ด้วย อันนี้คือคำตอบจากใจหนูเลยค่ะหนูคิดอยู่ว่าหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าตั้งใจทำเพื่อที่จะเอาเงินประกันหรือเปล่าเพราะประกันมันเยอะ ลองมาทำดูไหมคะถ้าคนที่สงสัยแล้วก็คิดแบบนี้นะลองทำกับตัวเองดูลองไปตัดขาตัวเองดู ว่ามันคุ้มหรือเปล่า ที่จะเป็นคนพิการแบบนี้แล้วเดินไม่ได้ไหนจะอนาคตอีกลูกหนูต้องโตไปเรื่อยๆเขามีเพื่อนเขามีสังคมเดี๋ยวเพื่อนเขาก็กลับมาถามทำไมแม่เธอพิการทำไมแม่เธอไม่มีขายิ่งทุกวันนี้ลูกหนูถามหนูว่า ทำไมแม่มีขานิดเดียวหรอป๊าป๊า ขาแม่ไม่สวยหรอป๊าป๊าจะซื้อขาให้แม่ใหม่หรอหนูก็ได้แต่ร้องไห้เพราะว่า ลูกหนูพูดอะเขายังเด็กมากอะค่ะ แล้วในอนาคตต่อไปล่ะถ้าเพื่อนเขาถามนะเขาจะอายเพื่อนไหม ถ้าใครสงสัยว่าทำเพื่อเอาเงินประกันลองทำดูนะคะซื้อประกันไว้เยอะๆแล้วทำดูว่าคุณจะมีชีวิตรอดหรือจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าหากคุณตั้งใจทำแล้วหนูก็ยินดีให้บริษัทมาตรวจสอบได้ทุกอย่าง หนูไม่ได้จงใจหนูไม่ได้มีเจตนาที่จะทำ หนูเป็นอุบัติเหตุแบบนี้หนูก็เสียใจแล้วหนูเจ็บปวดทรมานมากค่ะทรมานจริงๆที่อยู่ที่โรงพยาบาล ร้องไห้เพราะมันปวดมากค่ะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นหน่อยว่ามันเกิดอะไรวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ชวนกันคือวันนั้นหนูปิดร้าน
อืม
ในวันที่7ก็คือหนูปิดร้านว่าจะทำความสะอาดรอบบ้านเหมือนต้นไม้มันขึ้นเยอะแล้วมันรกแล้วก็จะช่วยสามีหรือน้องจับแค่ตัวเองจับทำได้เล็กๆน้อยๆ
อืม
ทีนี้น้องก็ตัดตั้งแต่คอกน้องหมา แล้วก็ลงจอดรถอ้อมมาถึงหลังบ้านตรงที่เกิดเหตุพอหนู ได้ยินเสียงเลื่อยมาใกล้แล้วนี่เดี๋ยวหนูจะไปช่วยเขา
ต้นน้อยหนาที่เอาเลื่อยยนต์ตัด
ค่ะ
คือ
ต้นนี้
คือยังไงนะไอ
ตอนนี้ตัดออกแล้วครับ
อันนี้แฟนสามีตัดออกเพราะว่าพ่อที่บ้านนะคะแกแก่แล้วแกกลัว
ครับ
อืม
แกเห็นแล้วแกกลัว
เอาเลื่อยมือไปดึงทีตัดทิ้ง
ค่ะ
ต้นนี้คือสาเหตุใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ทำให้
ต้นน้อยหนาต้น
อันนี้เอามา
ขาขาด
นี้ใช่ค่ะ
วางไว้แล้วให้
อ่ะอันนี้คือหลังจากตัดหรือก่อนตัด
หลังจากตัดแล้วครับ
หลังจากตัดแล้วค่ะ
หลังจากตัดแล้ว
เอามาประกอบให้เจ้าหน้าที่บริษัทกลางดูครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แกจะดูว่าต้นไหนผมเลยเอามาวางไว้ให้แกดู
อือหือ
บริษัทกลางที่ลงมาตรวจสอบ
เพื่อนลงไปตรวจสอบ
บริษัทกลาง
ใช่ค่ะบริษัทกลางลงไปตรวจสอบ
หยิบเดี๋ยวภาพเดี๋ยวพี่หนุ่ยเอาภาพอื่นแล้วส่งมาให้เจมส์หน่อย โอเคเล่าต่อเลยครับแล้วพอวันนั้นน่ะมีคนตัดอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมแคปไลน์ให้ผมดู
น้องชายหนูเองค่ะเป็นคนตัด
น้องชายอืม
แกพอถึงต้นน้อยหนาหนูเรียกว่าเดี๋ยวพี่ผลักให้เพราะว่าหนูไม่อยากให้มันล้มมาฝั่งหลังคาบ้าน
เดี๋ยวพี่ผลักให้หมายความว่าไง
หนูจะผลักต้นไม้ให้ลงที่ทุ่งนา อันนี้หลังบ้านเราอันนี้ทุ่งนาอยู่ตรงนี้หนูจะผลักให้มันลงทุ่งนาป่ามัน
อืม ก็
ไม่ให้มันล้มมาที่บ้าน
คือน้องน้องก็จับเลื่อยอยู่
น้องเขาจับเลื่อย
แล้วเราจับต้นไม้
หนูผลักต้นไม้ยืนท่าแบบนี้
โอ้ตาย
หนูไปยืนผลักจะผลักให้มันลงไปที่ทุ่งนาไม่ให้มันล้มมาฝั่งหลังคาบ้าน
อันนี้น้องชายเหรอ
อันนี้น้องชายสามีค่ะ
น้องแฟน
คนละคนค่ะ
คนที่ถือเลื่อยไม่ได้มา
ใช่ค่ะตอนแรกที่น้องไม่ได้มาเพราะหนูบอกว่าหนูจะมาแจ้งเรื่อง แล้วค่อยถ้าหนูไม่คิดว่าจะถึงได้แบบแถลงข่าวหรือว่ามีพี่ๆสนใจข่าวเยอะขนาดนี้ประมาณนี้ค่ะ
สนใจดิ สนใจดิพี่เห็นบอก โดนตัดขาแล้วประกันไม่จ่าย
ใช่ค่ะ
แล้วมันขาดสองยังไง
น้องกำลังจะเอาเลื่อยเข้าแกก็นั่งยองๆลงใช่ไหมคะแล้วภาพมาอีกทีก็คือต้นไม้อะยังไม่ขาดแต่มีรอยเลื่อยแต่ใบเลื่อยอะสะบัดดิ้นมาโดนขาหนู
โดนหลอดไฟ
ดังปึกเลยค่ะแล้วก็เลื่อยมันยังทำงานเต็มที่อยู่ แล้วแบบ มันแบบชาขึ้นมาแล้วขนลุกไปหมดเลยค่ะแล้วหนูก็ล้มลงฝั่งซ้ายเหมือนขาเรามันยืนไม่อยู่ของมันเองมันล้มไปของมันเองค่ะ ไม่ได้ล้มเพราะความตกใจเลยคือหนูยังนึกไม่ออกเลยว่าแผลหนูเป็นยังไงหนูล้มไปก่อนแล้วล้มลงไป น้องชายเลยตกใจแกก็รีบวางเลื่อยไว้แล้วก็มาพยุงหัวหนูขึ้นเพราะว่าหัวหนูมีแต่ใบไม้มีแต่เศษ
อืมอืมอืม
อยู่ตรงนั้น แล้วก็ร้องตะโกนเรียกสามีหนูซึ่งแกก็เรียกเฮียครับเฮียครับไอพี่ทิพย์โดนเลื่อยบาดขาโดนเลื่อยสะบัดใส่ประมาณเนี้ยค่ะสามีหนูก็รีบวิ่งมาเกิดอะไรเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยเลื่อยสะบัดโดนขาพี่ทิพย์เร็วเร็วเร็วแบบนี้ไม่รู้จะเร็วยังไงคือตอนนั้นหนูได้ยินเสียงแต่ว่าหนูชาไปหมดชาทั้งหน้าชาทั้งขา ยังไม่ได้รู้สึกเจ็บตอนแรกนะคะที่มันโดนอะ แล้วตอนที่หนูมาเจ็บก็คือสามีมาจะเอาหนูไปโรงพยาบาลแล้วช้อนหนูขึ้นมา หนูคิดว่าหนูเป็นแผลถลอกเพราะว่าหนูมองไม่เห็นชัดหนูเห็นแค่รอยเลือดพอยกขึ้นมาเท่านั้นนะคะขามันลงมาอย่างเงี้ยค่ะทั้งสองข้างอ่ะมันแบบ มันปวดก้าวใจหนูมากแบบว่าหนูคิดไว้เลยว่าอย่าบอกนะว่าขาหนูเป็นแผลเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แบบมันหย่อนลงมาอย่างเงี้ยทั้งสองข้างแล้วน้องชายก็พยุงไว้อะ แบบ
มีอะไรที่ไม่ผิดมีแต่เลื่อยไหม
ใครไม่เจอกับตัวนี่จะไม่รู้เลยค่ะว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน
น้องชายตัดแล้ว
ค่ะ
น้องชายถูกดำเนินคดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดนนะ
ใช่ครับกำลังจะอยู่ในขั้นตอน
อยู่ใน
นี่
ของ
กระบวนการอยู่ค่ะ
นี่
ครับเราไปแจ้งความแล้วก็ มีขั้นตอนการ
คือน้องชายโดนดำเนินคดีประมาทเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
ค่ะ
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ถ้าจะเอาเงินประกันเนี่ยมันจะเอาน้องชายมาติดคุกทำไม คือเข้าใจใช่ไหมถ้าจะเอาเงินประกันมันไม่จำเป็นต้องเอาน้องชายมาติดคุก
ค่ะ
มัน
ใช่
ก็หาอุบัติเหตุให้มันตัดตัวเองอ่ะให้มันเป็นคนเดียวอ่ะมันจะได้ไม่โดนแต่อันนี้คือมันมีคนโดนดำเนินคดีอาญาด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
บันทึกประจำวันตำรวจลง
ลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะน้องชายเป็นคนทำแล้วเขาก็เข้าไปแล้ว
เดี๋ยว นี่เพิ่งมาลงเดี๋ยวก็โดนแจ้งข้อหาเพราะว่าเขารอผล
ค่ะ
แพทย์ตำรวจเขารอ
ค่ะ
ใช่
ผลแพทย์
ใช่ค่ะ
ทีนี้การตัดตัวนั้นน่ะมันตัดกระดูกขาดเลยเหรอ
ตามใบเอ็กซเรย์ค่ะตอนแรกหนูไม่เห็น
อืม
อันนี้เป็นเอ็กซเรย์จากโรงพยาบาลกุดจับที่สามีกับน้องชายพาไปโรงพยาบาลแรกในอำเภอเราก็คือใกล้ไม่ไกลบ้านเราค่ะห่างบ้านเราประมาณ8 กิโล
นี่เป็นลูก คนแรกคือปลายปี
กี่นาทีไปถึง
กี่นาทีไปถึง
เขาจะตัดขาตัวเอง เขาจะต้องดูวิธีการเดินทางไปโรงพยาบาลที่มันน่าจะปลอดภัยและ safe กับเขาที่สุดใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าไปตัดขาตัวเองอยู่โรงพยาบาลชุมชนที่ไม่มีศักยภาพในการต่อ
ใช่ครับทำไม่ได้ครับโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเล็กมันทำไม่ได้อยู่แล้วอันนี้คือร้องได้
ไม่หนูเห็นภาพแล้วหนูไม่เคยเห็นแผลตัวเองว่ามันเป็นยังไงแล้วมัน ไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้
ผมขออภัยนะเดี๋ยวผมขอเอาวางลงแล้วกันผมขออภัยภาพมันน่ากลัวจริงๆผมขออภัย ขออภัยมันน่ากลัวจริง แล้วก็สะเทือนอารมณ์ด้วยทุกครั้งที่เห็น
ใช่ค่ะเหมือนรู้สึกเหมือนโดนใหม่ๆเลยประมาณนี้ค่ะทุกครั้งที่เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนหรือ ทุกคนที่เป็นห่วงฟังคนโทรหาอย่างเงี้ยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างก็เล่าให้ฟังมันรู้สึกก้าวในใจค่ะมันเจ็บปวดทรมานจริงๆค่ะปวดชนิดแบบว่า
ที่เป็นแผลติดเชื้อ
วันที่ไปวันที่อยู่ที่โรงพยาบาลกุดจับก่อนใช่ไหมคะแล้วโรงพยาบาลกุดจับก็แจ้งว่าไม่มีเครื่องมือพอ
แผลไฟฟัน
อืม
หนูก็เลยแจ้งว่าหนูมีประกันนะแล้วก็หนูเคยผ่าตัดนิ้วที่โรงพยาบาลกรุงเทพประสานงานให้หนูหน่อยทางโรงพยาบาลกุดจับก็ประสานงานกับโรงพยาบาลกรุงเทพนำโรงพยาบาลกรุงเทพก็นำ ambulance ออกมารับแล้วหนูก็ต้องนอนรอที่โรงพยาบาลกุดจับ
ใช้เวลานานใช่ไหมไม่
ใช่ค่ะ40-50 นาทีเลยค่ะรอ
มันไม่ได้ไว
2 ชั่วโมงครับไป
เกือบ 2 ชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมง
จะแจ้งเรื่องกว่าจะไปเอ็กซเรย์กว่าพี่เขาจะประสานงานกันนะคะ
ไปโรงพยาบาลกุดจับเที่ยง
คือถ้าคุณตั้งใจจะตัดขาตัวเองคุณต้องวิ่งไปโรงพยาบาลกรุงเทพปะ
หนูก็
มันก็
ใช่ไหม
แบบก็ต้องคิดให้มันปลอดภัยที่สุดอะค่ะถ้าเราจะตัดขาตัวเองจริงๆอะหนูต้องวิ่งเข้าโรงพยาบาลที่เขามีศักยภาพมากพอ
ใช่ครับ ตอน พี่ทนายครับ ไปโรงพยาบาลกุดจับสิ 5 โมงได้ประกันตัวไปแล้ว
เออมีแต่สักครู่นะคะ พี่ ได้ยินเสียงพี่ไหม
ได้ยินครับ
ครับอ่ะคุยกับพี่ทนาย
เดี๋ยวบอกก่อน คุณทอฟฟี่ครับผม ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับเราอยู่ที่มูลนิธินะครับรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม มีสื่อมวลชนเขาติดตามเรื่องของพี่สาวคุณก็ต้องการให้ความเป็นธรรมก็อยากให้คุณทอฟฟี่เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยคือประเด็นก็คือคนเขาสงสัยว่าพี่สาวคุณตั้งใจตัดขาตัวเองไหมหรือมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อคือ ผมจะตัดต้นไม้อะครับแล้วพี่สาวผมไปจับให้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้มใส่มาทางหลังคาห้องน้ำหลังคาบ้านนะครับ แล้วคราวเนี้ย พอผมตัดไปแล้วปลายเลื่อยมันไปแฉลบกับ ไปโดนกับต้นไม้ครับมันเลยสะบัด มันเลยไปโดนครับ
คือปกติเราเป็นคนใช้เลื่อยตัดต้นไม้ประจำอยู่แล้วไหม
ก็ใช้ครับเพราะว่าก็ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วครับ
ตอนเกิดตอนเกิดเรื่องเนี่ยตกใจไหม
แต่ว่ามันเป็น โอ้ตกใจตกใจมากครับพี่
เขาระหว่างทางไปโรงพยาบาล น้องตบหน้าหนูตลอดเลยค่ะไม่ให้หนูหลับ ยังไงก็ไม่ให้หนูคือตบหน้า
กลัวพี่สาวตาย
ใช่ค่ะเขาบอกว่ายังไงมองหน้าเขาเขาตบหน้าหนู
ใช่ครับเห็นพี่เห็นหน้ามันซีดเนี่ยครับ
เขาบอกว่าหน้าหนูซี่เขาตบหน้าหนูตลอดทางเลยตบตบแบบเนี้ยค่ะตบแรงตบ
อืม
หนูแบบเหมือนเขาบอกหนูจะหลับประมาณเนี้ย
แล้วเราคิดยังไงเวลามีคนมาถามเรื่องว่าพี่สาวตั้งใจตัดขาเอาประกัน
โอ้โห
เรามีอะไรอยากจะพูดไหมเรื่องนี้
ก็ ไม่มีใครอยากจะเสียขาตัวเองนะครับพี่ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้นะครับขนาดตอนที่เกิดเหตุผมยัง ผมตกใจอะพี่มือสั่นแบบแทบจะทำอะไรไม่ถูกอะ
ตำรวจเขาจะดำเนินคดีเราด้วยไหมเนี่ย
ก็ ขึ้นอยู่กับ
อยู่ในกระบวนการใช่ไหม
อยู่ในกระบวนการอยู่ครับ
ใช่ใช่ครับ
อยู่ในกระบวนการคือถ้าเราตั้งใจเราคงไม่ให้ตัวเองมาติดคุกอ่ะ ว่าง่ายๆนะอันนี้พี่ทนายว่าตรง
อืมเราก็ไม่อยากไม่มีใครอยากให้น้องติดคุกด้วยค่ะเขากำลังใช้ชีวิตเขาดีๆอยู่เลย
ใช่ครับ
ๆอืม
ตอนนี้
อันนี้ต้องเป็นข้อเท็จจริงอะนะเพราะมันอยู่ใน สำนวนอยู่แล้ว
ครับใช่
ค่ะ
อยู่ในสำนวนอยู่แล้ว
ตำรวจก็จะทำตามกระบวนการกฎหมาย
ทีนี้เราก็อ่ะ มีอะไรอยากพูดแทนพี่สาวไหมอะ
ก็ อยาก อยากให้ทุกคนเข้าใจครับว่าเรื่องนี้ คือมันเป็นอุบัติเหตุมันไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแล้วอยากให้ความเป็นธรรมกับพี่สาวผมนิดนึง ถ้าเกิดคนที่ จะพูดว่าเออตั้งใจตัดขาอะไรอย่างเงี้ย คือก็ อยากให้ลองคิดครับว่าถ้าเป็นตัวเขาเอง จะอยากเสียขาไปอย่างนี้ไหม
พิการมาน่ะ
คือตอนที่จับบัตรอะเหรอ
ใช่ค่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าทำไมต้องเป็นฉันคนเขามี70ล้านคนเป็นร้อยเป็นพันล้านคนทำไมต้องเป็นหนู
ตอนที่ไปกรอกไว้แล้ว
หนูนั่งถามแบบนี้ว่าทำไมต้องเป็นหนูหนูไปทำอะไรหรือไปทำกรรมอะไรไว้ก็ตามทำไมมันต้องเป็นหนู แล้วมันสองข้างนะคะสองข้างที่สามีหนูต้องเข็นหนูขึ้นไปตรงที่ทำบัตรพิการ
ร้องไห้ในวันนั้นนะ
ผัวก็ร้องเหรอ
แบบว่า
ร้องไห้ค่ะเพราะว่าเขาเห็นว่าหนูได้บัตรคนพิการกลายเป็นคนพิการเต็มตัว
แบบว่า มัน ทำไมต้องมาเป็นแบบนี้ ดีที่เจ้าหน้าที่ที่ทำบัตรให้กำลังใจ
แต่เจ้าหน้าที่น่ะมาปลอบใจทั้งสองท่านเลยค่ะแกเป็นคนพิการเหมือนกัน
ตอน ที่เข็นรถเข็นขึ้นไปนะครับมัน
แต่แกเป็นที่แขน
สะเทือนใจแบบว่า
ส่งไปตรงนู้นหน่อย
ให้เขาซูมเลย
โชว์ให้ดู
เป็นคนพิการเต็มตัวแล้วนะคะเป็นจริงๆไม่ได้เป็นเล่นๆแล้วไม่มีใครอยากจะเป็นด้วย
ถือค้างไว้ก่อนถือค้างไว้ก่อน
ให้เขาซูม
ค่ะ
ยื่นไปให้บริษัทประกันแล้วปรากฏว่า
ค่ะ บริษัทประกันก็ยังขอเอกสารเพิ่มเติมต่อมา
ขอแล้วก็ส่ง
ค่ะหนูก็ไปส่งให้
จนสุดท้าย
จนวันที่เราไปส่งมาหลังจากนั้นประมาณ4 วัน เอกสารบอกล้างสัญญามาที่บ้าน
เดือน ไปยื่นตั้งแต่เดือนไหน
มิถุนาค่ะ
มิถุนาก็คือเดือนที่แล้วเนาะไม่กี่วัน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงประมาณ
มิถุนา
หลังออกโรงพยาบาล
หลังออกโรงพยาบาลค่ะหนูออกโรงพยาบาลวันที่
20 กว่ามั้ง 3 เดือน
17
เขาได้ส่งจดหมาย
10 เดี๋ยวนะจะบอกนะว่าออกโรงพยาบาลถึงความเจ็บช้ำนะ
ส่งเงินคืนมาให้เราด้วยแต่เรายังไม่มาขึ้นตังค์
อันนี้คือคุณออกโรงพยาบาลวันที่เท่าไหร่
17ครับ
เนี่ยค่ะวันที่17 06 2024
17มิถุนาคุณออกจากโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ส่งเอกสาร
ผ่านไปอีกกี่วันใบเลิกสัญญามา
ส่งเอกสารเอกสารมาให้
21มิถุนาค่ะ ใบยกเลิกสัญญามาแล้วพร้อมกับเหตุผลในการบอก
ก็คือเขาไม่ส่งมาให้
18 19
เลิก
บริษัทไม่ส่ง
20 21 4วัน
หนูส่งเอกสารไปส่งเอกสารเพิ่มเติมไปแล้วด้วย
4วันหลังจากออกจากโรงพยาบาลบริษัทเลิกสัญญาเลย
ค่ะส่งเอกสารตัวนี้มาเลยพร้อมกับเหตุผล เลเชอร์ไว้ตรงนี้เลยค่ะเหตุผลบอกว่าหนูไม่แถลงว่ามีประกันกับบริษัทอื่น
ผิดมาตรา 865
ผิดมาตรา865
อ๋อ
ตอนที่สมัครนะครับ
โอ้ แล้วตอนสมัครคุณไม่แจ้งเราวะ
ตอนที่สมัคร
แจ้งอยู่นะครับ
ไม่แจ้งเราวะ
พร้อมกับส่งเช็คมาค่ะเป็นเช็คที่หนูจ่ายค่าเบี้ย
เช็คคืนเบี้ย คืนเบี้ยประกัน
คืนเบี้ยให้เรา
ทำไมเขาไม่ตรวจสอบตั้งแต่ออกกรมธรรม์ก่อนออกกรมธรรม์
เอาจริงๆนะคะบริษัทประกันน่ะ
ได้เงินไวนะฮะ
ได้ไปครับผม
ได้เร็ว
3 วันครับผมได้
ตอนซื้อประกัน หรือไปเคลมไม่เห็นไวอย่างนี้เลย อันนี้ที่เดือดเพราะว่ามันเป็นประเด็นเขาพิการแล้ว อ่ะ
เองว่าการบอกล้าง
ครับ
อืม
สัญญาเนี่ย
อืม
จริงๆมันมีกฎหมายหรือมีอะไรให้ทำได้ไหม
มีในกรณีที่เราจงใจฉ้อโกงบริษัทประกัน
อืม
จงใจฉ้อโกงหมายถึงว่าจงใจปกปิดข้อเท็จจริงแต่ก็ต้องดูเงื่อนไขบริษัทประกันด้วยที่สำคัญบริษัทประกันก็สามารถจะตรวจสอบลูกค้าแล้วก็ยกเลิกสัญญาในระหว่าง2สัปดาห์นั้นได้
อย่างกรณีนี้ฟังดูแล้วเนี่ยสามารถบอกล้างสัญญาได้ไหมเพราะมันเป็นประกัน PA อุบัติเหตุนะฮะ
คือทำประกันอุบัติเหตุไว้เมื่อเกิดอุบัติเหตุก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้เขา ถ้าถามความเห็นทางกฎหมายผมก็ต้องบอกอยู่แล้วว่ามันบอกล้างไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดสัญญา เขาไม่ได้ทำอะไรผิดสัญญาเขาแค่ซื้อประกันหลายเจ้า
ครับแล้วอย่างกรณีที่ว่าบริษัทประกันอ้างว่าเขาไม่แจ้งที่ว่ามีประกันหลายเจ้าเนี่ย ทางพี่รณรงค์มองว่ายังไงครับ
ผมว่ามันเป็น ข้อมูลที่มันเอาเปรียบผู้บริโภคคปภ.ก็ไม่ใช่ว่าเป็นหน่วยงานที่ประชาชนจะตำหนิไม่ได้นะครับประกันโควิดเจ๊งมา แล้วอันเนี้ยก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นผมว่ามันไม่แฟร์กับผู้บริโภค ทางกฎหมายเองเนี่ยในที่เราทำงานมาเนี่ย จะต้องไปต่อสู้กันในกระบวนการศาลใช้เวลาหลายปีแล้วสุดท้ายเนี่ยผู้บริโภคก็ชนะคดีได้เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เราจะต้องต่อสู้คดีขนาดนั้นเชียวหรือในเมื่อเราไม่ได้ทำอะไรผิดทางคณะกรรมการของคปภ.ก็น่าจะสั่งให้บริษัทประกันเนี่ยปฏิบัติตามสัญญาได้ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่จบง่าย เพราะขาเขาขาดไปแล้ว
คือจริงๆประกันอุบัติเหตุที่มันซื้อหลายเจ้าเนี่ยจริงๆเวลาเราไปซื้อใหม่มันต้องบอกกับประกันให้หมดด้วยเหรอฮะ
มันเป็นข้อสัญญาที่คปภ.ไม่ได้กำหนดไว้โดยตรงนะ คุณอาจจะเขียนเงื่อนไขได้แต่คปภ.จะมีแบบสัญญาที่จะต้องมี คือถ้าไม่มี แล้วขัดหรือแย้งกับข้อกฎหมายที่เป็นร่างสัญญาของคปภ.ก็ต้องเอาคปภ.เป็นหลัก แม้จะมีการไม่บอกว่ามีการทำประกันเจ้าอื่นแม้จะไม่มีการบอกว่าทำประกันเจ้าอื่นนะ แต่ตัวนั้นเป็นสาระสำคัญให้บอกเลิกสัญญาประกันได้ไหม ถ้าเกิดบอกเลิกได้อย่างนี้ใครทำประกันไปแล้วมันมีบัตรพ่วง ATM มาก็ไม่ต้องเคลมกันทุกคนเลยดิ
อย่างนี้ทางมูลนิธิจะช่วยเหลือยังไงต่อไปฮะ
เราใช้ข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการประกันวินาศภัยการประกันชีวิตเนี่ยไปคุยกับคปภ.และให้คปภ.เรียกมาไกล่เกลี่ย หากไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็จะเอาเรื่องนี้ ไปยื่นที่สำนักงานอัยการสูงสุดเราขอให้อัยการฟ้องฟรีเลยครับเราไม่กลัวแล้วฮะ